สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานกับงานพ่อบ้านและงาน ดี ไอ วาย วันนี้ผมก็ได้สั่งซื้อเลื่อย เป็นเลื่อยโซ่เลื่อยตัดไม้ ยี่ห้อ Total เป็นเลื่อยขนาด สิบสอง นิ้ว ยี่สิบ โวลต์ ใส่แบตเตอรี่ ผมสั่งซื้อมาเป็นตัวเครื่องเปล่า ไม่มีแบตเตอรี่ เนื่องจากแบตเตอรี่ผมมีแล้ว
ของกินสมัยก่อนก็จะใส่อย่างเดียว
ก็น้ำพริกต้นใส่ยาแบบนี้หนาแบบนี้อะ อุปกรณ์ในกล่องก็มีแค่นี้ เรามาดูตัวเครื่องกันครับ ที่ครอบใบเลื่อย บาโซ่ อันนี้ตัวโซ่ แล้วจะประกอบยังไงเอ่ย หลังจากที่ผมลูบๆคลำๆอยู่นาน ก็จับทางได้ประมาณนี้ ก็คือเราต้องหมุนไพ่กลมๆตัวใหญ่นี้เพื่อเปิดฝาออก เพื่อเราจะได้ติดตั้งบาโซ่และตัวเลื่อย ส่วนไอ้ตัวกลมๆตัวเล็กนั้นเอาไว้ดึงความตึงของโซ่ ส่วนการติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไร เพียงแค่ว่าเอาโซ่ติดตั้งเข้าไปในรางบาร์ แล้วก็นำรางบาร์ติดตั้งอย่างภาพที่เห็นถ้าติดตั้งไม่ได้ก็ต้องหมุนตัวดึงตัวโซ่ให้ตึงให้คลายออก ก็จะได้คล้องได้อย่างสะดวก แค่นี้ก็เป็นอันติดตั้งสำเร็จ ใส่ฝาครอบเข้าไปที่เดิม ก่อนใช้งานจริงก็อย่าลืมใส่น้ำมันเลื่อยโซ่เข้าไปด้วยนะครับ จะได้หล่อลื่นโซ่ไม่ให้ติด ใส่แบตเตอรี่ลองเทสเครื่องดูว่าเป็นยังไง ตอนแรกก็นึกว่าเครื่องเสีย กดยังไงก็กดไม่ติด ที่แท้เขามีปุ่มสวิตช์อีกหนึ่งปุ่ม พอกดแล้วจะมีไฟสีเขียวออก จากนั้นก็กดสวิตช์ตามปกติ เราไปทดสอบงานจริงข้างนอกกันเลย แบตเตอรี่ เสียบ โยก กดปุ่มเปิดสวิตช์ใช้งาน ส่วนอันนี้เป็นกรรไกรตัดกิ่ง ใช้แบตเตอรี่ ระวังนิ้วด้วย อย่าเอานิ้วไปล่อเด็ดขาด อันดับแรกเรามาใช้กรรไกรตัดกิ่ง ตัดกิ่งไม้กันก่อน ดูความคมของมันให้ดีนะครับ ต่อไปก็เป็นพระเอกของคลิปนี้คือเลื่อยโซ่อันนี้ไม้ที่ผมนำมาตัดเป็นไม้จากต้นลำไย ซึ่งไม้ที่ตัดจะนำมาทำเป็นฟืน เรามาดูการทำงานในมุมนี้จะได้เห็นกันชัดๆ ไม้ที่ตัดก็มาจากต้นลำไยต้นนี้ ตัดเสร็จแล้ว ใช้งานเสร็จก็อย่าลืมทำความสะอาดก่อนเก็บด้วยนะครับ อุปกรณ์ของเราจะได้อยู่กับเราไปนานๆ ถอดฝาออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ขอสรุปการใช้งานสำหรับผมนะครับ เลื่อยโซ่ตัวนี้สำหรับผมใช้งานได้สะดวกครับ ปลอดภัย ส่วนน้ำหนักสำหรับผมแล้วก็ถือว่าไม่หนักมาก ผมสามารถถือมือเดียวใช้งานได้สบายๆ เป็นอุปกรณ์ที่หลายๆบ้านควรต้องมีไว้ใช้งานนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ